มทบ.38 ได้นำกำลังพลจิตอาสาและชุดแพทย์เดินทางจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ลงพื้นที่ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ที่บ้านน้ำล้อม ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน พลตรีคณิศร อาสมะ ผบ.มทบ.38 ได้นำกำลังพลจิตอาสาและชุดแพทย์เดินทางจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ถุงยางชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าห่มกันหนาว เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หน้ากากอนามัย และกล่องยาเวชภัณฑ์ ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางชุมชน รอบค่ายสุริยพงษ์ ผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ พิการด้านการได้ยินหูขวาไม่ได้ยิน ตาด้านขวามองไม่เห็น และรายได้ไม่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจำนวน 1 ราย คือ นางบุญเจือ ศรีลาดมังกร อายุ 85 ปี อยู่บ้านเลขที่ 161/2 บ้านน้ำล้อม ซอย 4 ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายกองทัพบก ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนมีความสุข และสร้างความซาบซึ้งใจที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ News24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน